ใส่มะกอก
ใส่มะเงก
ใส่มะเงก ให้บีบเอาน้ำใส่ น้ำกับในกับเปลือกมัน
เปลือกบ่ใส่มันจะฝาดมันจะฝาด
เอาใส่ใน กับน้ำ ยานมันฝาดประสานมันว่า
วันนี้เราก็หาผักมาใส่ไป
ผักที่เราเตรียมไว้
ผักรวมมิตร
ผักเรามีผักแกงล่ะผักซุ้มใส่แกง
นี่ผักชีลาวนี่แหละ แกงกินผัก ใส่วิญญาณปลา ยายผัดมักผัก
กินไปที่ผักเดี๋ยวจะกินปลาเอง
ยังผักมา สวัสดีค่ะยายรวยพาจวดช่อง Music Channel มื้อนี้สิพามาเฮ็ด เมนูแกงปลากด ใส่ดอกผัก กาดจ้อน กวางตุ้งนั่นละพี่น้อง
แมน
เขาว่าเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะเด้อเพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ต่อไปท่านผู้ชมทั้งหลายก็ได้มาเบิ่งขั้นตอนแรก
ปลาจากหนองบัวลำภูนะครับปลาธรรมชาติไม่ได้ซื้อ
หัวหอมแดงที่ตำใส่พริกผักอีตูก็มาแต่บ้านมันก็อยู่นี่ก็มีอยู่แต่ว่าหอมหอม ปลามาแต่บ้าน
ปลาหาเองไงจากธรรมชาติแหล่งน้ำธรรมชาติ
ปลาหาเองปลากดมันตัวน้อย
ใส่มองมา ผักเพิ่นก็ปลูกเองนี่ช่วยเก็บมา
ผักก็ปลูกเอง
เอายาวได้เฮาบ่
ผักร่วมก็มีผักชีลาวมีต้นหอมมีใบผักกาดจ้อน มีหลายอย่างอยู่
ผักใส่
ผักร่วมมิตร
ผักใส่แกงนั่นแหละ
ผักใส่แกง นี่แหละ ตะไคร้ทุบเปะใส่บ่ต่ำดอก มา เอา เบิ่งปริมาณ
ปลากดน้อยเพิ่นไปใส่หม้องทีนะครับ
ใส่หม้องที เอาก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง เอาก็ตำบ่ละเอียดเป็นไรดอกตำพ่อบุบๆนี่แหละ
ทำกินของหามาจากหนองบัวลำภู
แม่นแล้ว
ของฝาก ให้มันทำง่าย
จังสิตำง่าย
ใส่ลงไปเอาทีละหัวคือเรา ทุบแตกแล้วมันก็ตำง่าย ตำแล้วก็ขวดใส่หม้อเลยครับ
แล้วก็น้ำล้างครกน้ำแน่
จวกจวกจวกเทจวกคือเอาคน
เทจวกคือเก่าหั่นละ ปลาแดก มาคือหันเฮาก็เอาแต่น้ำมันใส่นั่นแหล้ว
แกงต้องใส่ปลาแดกน้ำเด้อครับแกงจังแซ่บ
มันจังค่อยแซ่บ ใส่ทัพพีหนึง
ทัพพีหนึงอะไรคือตักสองเทื่อเลย
เอาบ่ทันได้ไล่สองทัพพี
อ๋อ อันที่สองเขามาเต็ม เท่าไหร่จากช้อนกาแฟ
ช้อนกาแฟช้อนหนึ่งสักก่อน
หนึ่งช้อนกาแฟกันครับ
แป้งนัว
ตามด้วยผงชูรสครับบาท ผมจะลดหลายบันไดมึงดู
ซ้อนกาแฟนี่ละ
ประมาณครับซ้อนกาแฟกันครับซ้อนกาแฟร้อน
แล้วก็ปิดไว้ให้น้ำเดือดเพื่อเราจะได้ใส่ปลา
แกงใส่บักกอกน้ำมันเนี่ย
ใส่ตัวบาจิปงยังใส่
เอ้ยนี่แหละแนวแสบ
เงย
บักกอกก็เก็บมาเองนี่
บักกอกก็เก็บมาเองนี่บักกอกอะ เอาไว้ใกล้
รอน้ำเดือดรอน้ำเดือดบ่
รอน้ำเดือด เผื่อลืมซื้อ
ตะไคร่น้ำเด้อครับเด้อทุบเปะใส่โลด
แกะกาบมันออก เอาไปใส่เลยเอาบ่ต้องตำให้มันลีล่ะ
ทุบเปะตัดใส่หม้อ
ปิดไว้มันปิด บ่คือเตาถ่าน
ใส่ปลาเฮ้ามาเลยครับน้ำเดือดแล้ว
น้ำร้อนแล้วเขาก็ใส่ปลาลงไปเนาะ เทบึ้มรวด
นี่
เขาก็ปิดไว้อีกสักพักหนึ่ง
เกา
ให้ปลาสุกแล้วเขาก็จะใส่ผักมาเนี่ย
แมนปลาเขาก็เริ่มสุกแล้วครับบานเนี่ย เขาสิใส่ผักใส่บักกอกครับ
ใส่มะกอก
ต้มใส่บักกอกเด้อยังแซ่บ
มะกอกก็เอามาจากบ้านเด้
เก็บมาจากบ้านเนี่ย ใส่มะกอก
ใส่มะเงก
ใส่มะเงก ให้บีบน้ำใส่ น้ำกับในกับเปลือกมัน
เปลือกบ่ใส่
เอาใส่แต่ใน
มันจะฝาด
ในกับน้ำ ยานมันฝาดประสานมันว่า
มันนี้เขาก็หาผักมาใส่มัน
ผักเขาเตรียมไว้
ผักรวมมิตร
ผักรวมมิตรผักแกงล่ะผักซุ้มใส่แกง
นี่ผักชีลาวนี่แหละ แกงกินผัก ใส่วิญญาณปลา
กินไปที่ผักเดี๋ยวจะกินปลาเอง
แห่งผักมาแต่บ้านแห่งชอบแล้ว
ปลามาแต่บ้านก็ชอบเพื่อกัน
<laughs> ผักมาแต่บ้านยังชอบให้ผักยุกได้หน่อยบัด
ปลากรด เดี๋ยวผักบักอีตูประมาณ
เดี๋ยวใส่แล้วเขาก็ซิมจ้ะไม่ยาก
ถือว่าเสร็จขั้นตอนแล้วครับขันใส่ผักอีตูลงไปอันสุดท้าย แล้วก็ซีมขันซีมนัวก็เอาเลย
โอ้ฝนคือเช้าตกแล้วน้ำคือจังถ่วมปะ
ว่าสดแป๊บเดียวละ
ซีมจ้ะบัดนี้ ซีมแล้วก็จะได้ปรุงจ้ะบัดนี้
ความนัว
คือซีมหลายแต่จิบ่อิ่มบ่
ละเอาเข่ามาใส่ด้วย <laughs> บันข้าวเหนียวใส่น้ำซีมไปน้ำ
โอ้แซ่บเลยบัดนี้
แสดงว่านัวแล้วครับ
โอ้
โอ้เอามาบาดนะ ปิดกล้องหาที่วาง
อันนี้ล่างซื่อๆบ่ได้คั่วขี้คั่วหยังเนี่ย บ่มีขี้มีหยังปลาธรรมชาติ
เปิด
เปิดแม่
นี่ครับ คือพอ
นั่นน่ะ งามแล้ว
ปิดไปนะ ลากกัน ลาดน้ำส้มตัวเฮาเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีค่ะ ลาเด้อบัดนี้พี่น้องแล้วแล้ว ท่านผู้ชมทั้งหลายก็ได้ เข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อจะได้เบิ่งคลิปใหม่ต่อไปพี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลายก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนหาเงินก็ให้หมานๆเฮงๆปังๆทั่วหน้าทั่วตากันสุผู้สุคนเด้อปีใหม่ก็ได้ ก็ให้ได้ให้ดีเด้อ อ่ะส่ำนี้แหละเนาะ เจอกันคลิปใหม่เนาะพี่น้อง บ๊ายบายจะไม่กูลืมหม่องใดวะ